บรรยากาศที่บ้านสวนวันนี้นะครับ เช้าที่อากาศหนาวๆนะครับ มาก่อไฟผิงครับ ต้มกาแฟกินครับ แล้วก็นั่งชมสวนไปด้วยนะครับ กิจกรรมยามเช้าที่ทำไปแล้ววันนี้คืออะไรครับ กิจกรรมยามเช้าวันนี้ที่ทำไปแล้วก็คือการเก็บจอกอ่าแหนแดง การเก็บแหนแดงนะครับ แหนแดงที่อยู่ในคลองไส้ไก่ของลุงนบนะครับคลองไส้ไก่ขนาดความยาว หก เมตร แล้วก็ความยาว แปด เมตร สองคลองนี้นะครับ เก็บเฉพาะบ่อที่เป็นหกเมตรตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นนะ เก็บได้วันนี้ประมาณ ห้า กิโลนะครับ ห้า กิโลผมว่าจากการประเมินของผมนะครับ ทั้งสองคลองเนี่ยนะครับ แต่ละในแต่ละวันนะสามารถผลิตจอกหูหนูได้นะครับ อย่างน้อยนะสองกิโลนะครับ ต่อวันนะครับ สองกิโลนะครับ สองกิโลต่อวันนะครับ เพราะว่าแค่ห้าวันนี่ลุงนบเก็บไปห้ากิโลแล้ว อันนั้นบ่อเดียวนะ บ่อเดียวนะ ห้าวันลุงนบไม่ได้เก็บห้าวัน แต่มาเก็บวันนี้ได้ห้ากิโลนะครับ นั่นนั่นหมายความว่า แหนแดงเจริญเติบโตได้ไวมากในในคลองไส้ไก่ที่เราหมัก หมักกับขี้วัวตัวนี้นะครับหนึ่งถุงนะครับ ไว้สองสัปดาห์นะครับ แล้วก็ปล่อยแหนแดงลงไปนะครับ แล้วท่านจะประหยัดอาหารปลาไปได้เยอะมากเลยครับ อาหารปลากินพืชนะครับลุงนบประหยัดอาหารปลากินพืชไปได้ได้ได้หลายบาทเลยนะครับ วันนี้จึงชวนทุกท่านมาทำคลองไส้ไก่นะครับ เพื่อเลี้ยงแหนแดงกันครับ แล้วก็ปล่อยปลากินพืชด้วยนะครับ แล้วก็ปลูกผักด้วยนะครับ ปลูกผักด้วยทั่วบริเวณนั้น เราจะได้มีผักกินครับ ผักสะอาดๆนะครับ ปลูกผักกินเองครับ ผักปลอดสารพิษครับ วันนี้ลุงนบ แปะลิงก์ สำหรับซื้อพลาสติกปูบ่อนะครับ พลาสติกปูบ่อขนาดความหนา สองร้อย ไมครอน ความกว้าง สามจุดหก เมตร ความยาว สามสิบหก เมตร ลุงนบแนะนำ สองร้อย ไมครอนขึ้นไปนะครับ ความหนานะครับ จะได้ใช้งานได้ได้ได้นานๆเลยนะครับ ท่านไหนสนใจก็คลิกซื้อได้นะครับที่ลิงก์คอมเมนต์แรกนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ